อ่ะ คนที่ถามรถพรวนดินสาดดินตอนนี้เหลือ สองคัน คันนี้ชิบูล่าสาดดินพรวนดินได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะแต่ตัวนี้ อัปเดตหน่อยมีเจ้าของยาง
ยังครับยังอยู่ดี
อ่าตัวนี้ครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถพรวนดินนั่งขับคูโบต้าคันนี้นะครับราคาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนิวมีไหม
สองแสนสามหมื่น
คุณสันเหลือคันเดียวในร้านกับพี่ท่านนี้
เครื่องควงนี่แหละพี่ควง
สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย พร้อมใช้งานดีเซลเจ็ดแรงยันมาพิมพ์ครับอ่ะ คุณสันครับ I'm sorry
สวัสดีไปเราไปที่อื่นต่อ
I'm sorry ครับ I'm sorry ครับอ่ะเดี๋ยว สนุกสนานการรอคอยไปด้วยวันนี้นะครับบอกเลยนะครับอยากได้อะไรเม้นมาอยากจะคุยอะไรอยากจะพูดอะไรเม้นมานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก่อน กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนจะแชร์ลงกลุ่มก็ได้ไม่ลงกลุ่มก็ได้จะลงตรงไหนก็ได้แต่ขอให้แชร์นะจ๊ะแล้วก็อยากได้อะไรเม้นเข้ามาเอสรอต
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
อบอยู่วันนี้เอานิวเอากล้องแพนไปรอบๆก่อนเลย
เพียบ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ตอนแรกตอนแรกลืมเปิด
อ่ะ
พาชมพรวนดินสะพายหลังเคียวเคียวลิสเคียวลิสเหลือไหมพี่
คุณ เครื่องพ่นยาเครื่องฉีดยาสะพายหลังเคียว
เคียวเหมือนจะหมด
หมดครับ
เฮ้ยมีอยู่ไปดูไหม
วันเออ อ่ะพาไปดูหน่อยอ่ะพาไปดูตาม request ไป
มีอยู่หน่อยนึง
ไปไป
เคียวเคียวเคียวมีแต่ถังเล็ก
ยาอันนี้ต้องบอกนะครับอันนี้คือเครื่องพ่นปุ๋ยเม็ด
พ่นยา
ปุ๋ยเม็ดเคียวแต่ถ้าพ่นยาเป็นสเปรย์น้ำอ่ะ
เฮ้ย นี่ก็เคียว
อ้าว
อุ้ยปั๊มด้วย
อ้าวอ้าวอันนี้แหละตัวนี้แหละเอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพา
อุ้ยปั๊มด้วย สตาร์ทหลังด้วย
อ้าวเดี๋ยวให้ดูเลย คุณอะไรนะดูชื่อดิ
สาดดินตอนนี้เหลือสองคันนะครับ
สองคันเดี๋ยวพาไปดูอ่ะใครถาม
คุณ เดียว
คุณเดียว
คุณเดียวคุณเดียวจะจองตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คุณเดียวครับ
แต่เมื่อวานไม่มี
มันสมชื่อด้วยมันเหลือตัวเดียว อ้าวคุณเดียวดูเลย
ตัวนี้แหละสี่พันสองป่ะหรือสี่เอ้ยสี่พันห้าตัวเนี้ย
เหลือตัวเดียว อ่าสี่พันห้าคุณเดียวเหลือตัวเดียวครับ
อ่าเป็นปั๊มแล้วนะครับสตาร์ทดึงสตาร์ทหลังนะครับอ่า
อ่า โหยเดี๋ยวเครื่องรีดไม้พาไปดู
ก็รีดไม้รอนิดนึงนะครับเพียบเลย
เออเดี๋ยวพาไปดู อ่าอ้าวคุณเดียว มันเหลือตัวเดียวแล้วมันเหมาะชื่อคุณมากนะครับเหลือตัวเดียว
รีบแคปรูปไปเลยครับตัวนี้
สี่พันห้าเอาไปเลยเดี๋ยวพร้อมใช้ให้
ถังถังไม่แตกเนาะ แตกป่ะพี่ดูก่อน
ไม่แตกไม่แตกอ่าไม่แตกฮะ
ไม่แตกเนาะ อ่าเป็นปั๊มนะครับหรือใครจะเอานะครับสี่พันห้ารีบเลยมีตัวเดียว
เอาคุณเดียวอย่าคิดนานอย่าชั่งนานเดี๋ยวกิโลพัง
ตัวเดียวเนี่ย
อย่าชั่งใจนานเดี๋ยวกิโลพังเชื่อผมคุณเดียวมันเหลือตัวเดียวแล้วอย่าคิดช้า ถ้าชั่งใจแบบลูกค้าผมชั่งนานกิโลพังเลยอดเลยเนี่ยเป็นไงเห็นนั้นมาพิมพ์จองให้ชื่นใจ สี่พันห้าร้อย พร้อมใช้ ฮะ อย่าคิดช้าอย่าชั่งใจนานครับเดี๋ยวกิโลพังเชื่อผมอย่าชั่งนานนะฮะถ้าสนใจนะครับผมบอกราคาแล้วนะ
สี่พันห้า
เคียวลิสฉีดยาน้ำนะครับพ่นยาเป็นสเปรย์ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมใช้ซื้อในไลฟ์มีคลิปพ่นยาฉีดยาให้ดูอ่ะ
อ่า
ให้เวลาคิดก่อนนะคุณเดียว
แล้วก็พรวนดินหลังเต่านะครับจะมีชุดนี้เหลือขายไปแล้วสองตัวนะครับหมายถึงในโซนนี้เฉยๆนะ
อ้าว
จริงๆคือแบบโอ้โห
เฮ้ย
อันนี้อันนี้คือขายหมดแล้วนะครับโซนนี้
เฮ้ย คุณเดียวบอกเอาครับคุณเดียวกลัวกิโลพัง
อ่ารบกวนแคปรูปแล้วก็ทัก inbox นะครับขอบ
เอา ใช้ตัวนี้
ขอบคุณครับคุณกฤษณะ
เอาคุณเดียวนับหนึ่งถึงห้านะแคปรูปส่งลงไปใน inbox อ่ะหนึ่ง
แคปรูปส่งมา inbox นะครับ
สองสามสี่
คุณเดียวนี่ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ห้าแคปรูปแล้วส่งลงไปใน inbox นะคุณเดียวฟรีตรวจเช็คพร้อมใช้งานรอดูคลิป
อ่า
มิจฉาชีพหน้าตาอย่างนี้เปล่า
อ่า อ่าระวังมิจฉาชีพนะครับเวลาโอนเงินเราจะเป็นมีธนาคารเดียวนะครับชื่อบริษัทนิปปอนโมโนจำกัดมีที่เดียวเลย
ค่อยป้ายให้หน่อย
หรือว่าไม่งั้นถ้าไปดูที่ใต้ก็มีหน้าร้านที่หาดใหญ่อย่างเดียวนะครับอ่ามีแค่นี้
ค่อยป้ายพี่หน่อย
ใช่ผ่าน inbox เท่านั้นปกติถ้าโทรเราจะไม่ให้เลขบัญชีนะครับ
ต่อไปขอบคุณนะครับคุณกฤษณะรถพรวนดินสาดดินหน่อยไหม
ไป อ่าเครื่องพรวนดินเฮ้ย รถพรวนดินพรวนดินก่อน
พรวนดินสาดดินอ่ะ แต่เขาบอกว่าพรวนดินป่ะพรวนดินสาดดิน
พรวนดินพรวนดินก่อนก็ได้พี่แล้วค่อยไปสาดดินก็ได้
อ่ะ ต่อไปนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า พรวนดินถ้าเน้นงานพรวนอย่างเดียวเอสขอแนะนำนะครับหลังเต่าโคตรเทพเนี่ยในเนี้ย ชอบตัวไหนพิมพ์จองให้ชื่นใจเดี๋ยวพาไปดูอันนี้
สวยทุกตัวรอบเนี้ย
พรวนดินหลังเต่าโคตรเทพใน YouTube มีคลิปแล้วอ่ะทีนี้มาดูสาดดินบ้างเหลือสองคันอย่าชั่งใจนานเดี๋ยวกิโลพังมางี้
อ่าเหลือนี่เอาดูนู่นก่อนก็ได้
ตัวอะไรวะ
ตัวนู้น เค ซี
เออดู เค ซี ก่อนก็ได้ลึกไหมอ่ะเหลือตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้
อ่ะ
เหลือตัวนี้นะครับถ้าตัวใหญ่
คุณ เสกสรร
เพียบเลยหลายคนเลย
คุณเสกสรรครับ
อ่านี่ครับหลักหมื่น
คุณโจบอกว่าอยากได้รถพรวนดินสักหมื่น
ตัว ตัวนี้จะพรวนดินสาดดินนะครับ
อ่ะ คนที่ถามรถพรวนดินสาดดินตอนนี้เหลือ สองคัน คันนี้ชิบูล่าสาดดินพรวนดินได้ราคา หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยใครอยากได้พิมพ์จองมาตอนนี้ตัวเลือกน้อยโอกาสคุณน้อยลงทุกทีทุกทีนะครับพิมพ์จองมาเลย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย พรวนดินสาดดิน
มา มาประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองคัน
วันนี้เอสจะกระชับกระชับนะครับวันนี้เอสจะไม่ยืดเยื้อเพราะว่าของมันน้อยอ่ะหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยพิมพ์จองเข้ามาครับ confirm พรวนดินสาดดิน
เหลือ
เหลืออยู่สองตัว อ่ะมาพิมพ์มา เค ซี สี่ร้อย คุณเสกสรรจ๋า
เค ซี ยังเหลือตัวเล็กพอสามร้อย
มีสองตัวคุณเสกสรรพิมพ์จองเข้ามาเลยนะครับ
อ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับใครสนใจอะไรอยากได้อะไรส
เฮ้ย มา
สอบถามได้นะครับ
มานับหนึ่งถึงห้า
คุณเสกสรรรบกวนแคปรูปแล้วก็ทัก
คุณเสกสรร
inbox ไปนะครับ
นับหนึ่งถึงห้านะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าแคปรูปส่งลงไปใน inbox หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย พร้อมใช้งานฟรีตรวจเช็คครับจัดไปส่งลงไปใน inbox นะ
ขอบพระคุณมากนะครับ อ่าแล้วก็มี
ขอบคุณคุณเสกสรรมาก
อ่าไปดู
เออปั๊มพ่นยาสามสูบเออเฉพาะปั๊ม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ใช่เราจะมีพร้อมเครื่องครับ
เมื่อเช้านี้โทรมาบอกมี
คิดบวกไว้ครับซื้อปั๊มแถมเครื่อง
อ๋อซื้อปั๊มแถมเครื่อง
ครับ <laughs> นี่เดินไปทางนี้เดี๋ยวผมพาไปขอไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ
อ่ามีนี่นะครับ เค ซี สามร้อยตัวเล็ก เหลือแค่อ่ามีสองตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นใบไม่ใช่ใบพวน
ใบ ปั้นปั้นดิน
อ่าเหลือตัวนี้ตัวเดียวแหละถ้าจะเอายกล่อง
อ่ะส่วนตัวนี้เหลือตัวสุดท้าย
หมื่นห้า
ตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าเครื่องสี่แรง อ่ะใครชอบหนึ่งหมื่นห้าพันศาสตร์ดินตัวสุดท้าย <laughs> ศาสตร์ดินตัวสุดท้ายใครเอาพิมพ์จองเข้ามาตัวสุดท้ายผมแจ้งเลยนะไม่ว่าใคร
ตัดหญ้าเราแป๊บหนึ่งนะครับ
เครื่องจักรโรงงานคุณเบลผมมีแท่นกลึงเดี๋ยวพาไปดูนะ อ่ะส่วนคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจศาสตร์ดินนะครับตอนนี้เอสบอกเลยเหลือคันเดียวคันสุดท้ายเครื่องยนต์สี่แรงเท่านั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน อิเซกิ
ขอบคุณครับ
อ่า
อ่าแล้วก็สมมุติใครดูอยู่ใน YouTube นะครับตอนนี้อยากได้รายละเอียด Facebook หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับลงไปด้านล่างเลยจะมีสามเหลี่ยมชี้ลงอยู่นะครับคลิกไปจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่แชร์ให้ด้วยนะ
อ่าแล้วก็เราไลฟ์สดกันอย่างนี้นะครับทุกวันจันทร์พุธเสาร์นะครับเวลาเที่ยงครึ่งแต่จันทร์หน้านะครับเราจะไปเจอกันใน
ครับ
YouTube
ครับ
ที่จันทร์ต่อจากนี้เราจะไปเจอกันใน YouTube นะครับ
หาอ้าวอยากได้อะไรนะครับ
อ่า
ช่วยเม้นเข้ามาแล้วก็อยากจะถามอะไรนะครับเม้นเข้ามาได้เลยแต่ก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบพระคุณด้วย
ตัดหญ้าไปพี่
นะครับ
ตัดหญ้าจะเป็นชุดนี้นะครับ อ่า ถ้าตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาท เก้าพัน ถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับปั๊มสกรู
คุณเบลปั๊มสกรูไม่มีครับ
อ่าตัดหญ้าจะเป็นชุดนี้
อ่าเอสบอกเลยครับปั๊มสกรูไม่เข้าครับ
อ่านี่เครื่องไม้
อ่างานงานไม้มาดูเครื่องชิดไม้มาไหม
เพียบ
อ่าลองดูครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจงานไม้ลองดูซิมีตัวไหนถูกใจคุณลูกค้าบ้างสวัสดีครับ อ่ะดูเลยใครเป็นเซียนไม้ทั้งหลาย ใครเป็นเซียนไม้ทั้งหลายชมเลยครับ ชมเลยว่าชอบตัวไหนใครถนัดตัวไหนอ่ะลองเม้นเข้ามาหน่อยเอ๊ะก็อยากรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยคุณลูกค้าชอบอะไรกันบ้างและงานเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างคุณลูกค้า
พวกนี้ไฟเป็นสองร้อยโวลต์สามเฟสเกือบหมดนะครับ
ถูกต้องฮะ สองร้อยโวลต์สามเฟสนะครับไม่ใช่สองร้อยยี่สิบสองเฟสนะบอกก่อน
อ่าสามเฟสนะครับ ไฟญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ
เออตอนนี้เราพักความเดือดนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ก่อน
ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ
พักความเดือดกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ
อ่า แล้วเม้นเข้ามาเม้นเข้ามาอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เก่าญี่ปุ่นเลยพี่ Facebook ครับ อ่าอย่าบนสุดเลย นี่นี่นี่ แล้วก็ นี่ไง
อ๋ออ่าแล้วเกิดพี่จะตอบจะจะเสียก็
ใช่พิมพ์ในนี้เลยเนี่ย พี่พิมพ์มาก็ขึ้นนี่
นี่เลยนะ
ครับ
ทักก่อนทัก
ทักก่อนโอเคครับ
เครื่องดูดน้ำมีครับเครื่องดูดน้ำมีสองนิ้วแล้วก็นิ้วสอง สามนิ้วนะครับอ่ะแต่ตัวนี้ อัปเดตหน่อยมีเจ้าของยาง
ยังครับยังอยู่ดี
อ่าตัวนี้ครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถพรวนดินนั่งขับคูโบต้าคันนี้นะครับราคาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนิว
สองแสนสามหมื่นเอ้ยสองแสนสามหมื่นสองพันบาทนะถ้าที่จำไม่ผิดยังไม่ได้เขียนนะครับ
มีไหม สองแสนเท่าไหร่นะ
สองแสนกว่าสามกว่านิดๆประมาณเนี้ย
สองแสนสามหมื่นกว่ากว่าชอบมาชอบมาคุณลูกค้าครับถ้าชอบสภาพ
อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะเครื่องยนต์เท่าไหร่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแรงครับ
ยี่สิบสองแรงนะครับทักเข้ามาทักเข้ามาเลยทักมาตอนนี้เลยมาคุยกับเอสตอนนี้เลยครับ สองแสนสามหมื่นกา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 เองนะย้ำเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยสวัสดีคุณแชม
กากา
อ่ะทักเข้ามาหน่อยใครอยากได้รถคูโบต้านั่งขับสวยๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นแต่เพลงไม่มีให้ฟังใครอยากได้ทักมาเม้นมาเลยมาเอสรออยู่ พร้อมใช้ด้วยนะเอสบอกเลยเดี๋ยวจะจับลง YouTube คันนี้เสร็จแล้วแต่อยากรู้ว่าใครจะเป็นเจ้าของเครื่องโรยเมล็ดมีมีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งครับสีเขียวเจ็ดพันห้า
เออ
สองร่อง
เอาแบบล้อหมุนแม่ มันมีล้อหมุนตัวน้อยๆอ่ะ
อ๋อ
เออตัวนั้นเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อ่ะยังไม่รู้ราคาเลยตัวนั้น
เดี๋ยวผมผมว่าคุณ inbox เข้าไป inbox เข้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูคุณลูกค้า อ่าเม้นมาจ้าเม้นมาแต่เครื่องโรยเมล็ดมีสีเขียวนะเท่าไหร่นะเจ็ดพันเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าครับถ้าคุณลูกค้าอยากได้ inbox เข้าไปเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ด้วยเร็วถามมาต่อไป มาอยากได้อะไรครับเม้นมาหน่อยถ้าไม่เม้นมาเอ็ไม่รู้จะพาไปดูอะไรนะ อ่า เม้นมาฮะเม้นมา เม้นมาเลยเม้นมาเลยครับเม้นมาเลยครับคุณลูกค้าอยากอยากได้อะไรอยากใช้รถพรวนดินร่องอ้อยดีโอ้โห
ดีเซล ดีเซลเหลือคันเดียว
ไหนข้างไหนพาไปดูหน่อย
คันซ้ายยันมาพี่ น่ะที่
อันไหนฮะ
ข้างหลังนุ่น
ข้างหลังนู่นอ่ะไปเลยฮะ พี่ครับ
เหมือนจะจองแล้วใน inbox
อ่ะเดี๋ยวเราจะดิวกันแล้วนะครับ
น่าจะใน inbox
ใครจะปาดหน้าใคร
ยังเดี๋ยวรอเขาโอนก่อนก็ได้พี่
พี่ครับ
คันสุดท้าย
คุณสัน ระหว่างคุณสันกับคุณลูกค้าผมคนนี้
<laughs>
ตอนนี้เราสดคุณสันคันนี้เท่าไหร่ คันนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่วะ
เจอไหมพี่
สองหมื่น เก้าพันสี่ร้อยบาทพร้อมใช้คุณสันกับคุณพี่ท่านนี้เน้นงานพรวนเหมือนกันเครื่องยนต์ดีเซล คุณสัน คุณสันเครื่อง สามพัน เทอร์โบหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคุณพี่ท่านนี้เครื่อง สามพัน เทอร์โบ หนึ่งแสน เอ้ย สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย พร้อมใช้งานใครเอาพิมพ์จองมาครับ
รถดำนาเดี๋ยวให้ชมนะครับมีอยู่ด้านหลังสองตัว
เอาละเว้ยเอาละเว้ยพี่
เครื่องพอก้ารอแป๊บหนึ่ง
เอาไหม
รถบ้านราคาสามแสนสามหมื่นบาทพร้อมใช้งานนะครับ
คันเดียวในร้าน คุณสันเหลือคันเดียวในร้านกับพี่ท่านนี้
เครื่องควงนี่แหละพี่ควง
สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย พร้อมใช้งานดีเซลเจ็ดแรงยันมาพิมพ์ครับ
มีตัวเดียวจริงๆนะพี่ตอนเนี้ย
เหลือตัวเดียว
ทั้งร้านอะรอบนี้มาห้าหกตัวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ผมบอกว่าสวย ผมบอกว่าสวยถ้าพี่ชอบบอกผมเลยผมปิดให้ พร้อมใช้
<laughs>
วางจอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา แค่นั้นอ่ะ โอเคนะโอเคไหม คุณสันใจเย็นๆคุณสันคุณสันใจเย็นครับคุณสัน ใจเย็นๆนะ เหลือคันเดียวในร้าน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย พร้อมใช้งานนะครับอย่าชั่งใจนานเดี๋ยวกิโลพังเชื่อผม ในความรู้สึกผมถ้าพี่ไม่ได้พรวนดินนะ ผมให้เกียรติพี่ ผมให้พี่ก่อน ใช่ ถูก ถอดหางไม่ได้ เราซุบซิบกันอยู่แต่เขาได้ยิน
เครื่องหยอดข้าวเปลือก เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
เราซุบซิบกันนะแต่เขาได้ยินแถวนี้
เคลียร์นี้ก่อนเคลียร์นี้ก่อนดีเซล ดีเซล
เอายังไงเอายังไงคุณสัน
อ่า เผื่อมีใครสนใจนะครับ วายซีเจ็ดร้อย
เอาไปเถอะพี่
ยันมานะครับ
เจ็ดแรงเท่ากัน
ราคาอยู่แค่ สองหมื่นเก้าพันกว่าๆนะครับ
สภาพ ผมบอกเลยตัวเนี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ถึง สามหมื่น เลยตัวนี้ เครื่องเจ็ดแรงดีเซลนะครับ
เอาอะไรไหม เชื่อผมพี่ไม่ผิดหวัง คุณสันอย่าเพิ่งคุณสันอย่าเพิ่งใส่เกียร์ไว้ก่อนเลยเกียร์ว่างไว้ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย พร้อมใช้งานครับของเหลวใหม่หมด ใหม่หมด หมดแล้ว
เหลือคันเดียวครับ
คันเดียวคันสุดท้าย อ่ะ คุณสันครับ I'm sorry
แอมสวัสดีไปเราไปที่อื่นต่อไป
I'm sorry ครับ I'm sorry ครับอ่ะเดี๋ยว
ดำนา
เดี๋ยวให้ใครมาเขียนหน่อย ให้เอ็มมาเขียนบินซะ
พี่เอ็ม แป๊บหนึ่ง
ได้นั่งขับได้สูบน้ำได้เหมือนทุกตัวในร้านผม เอ็มทำเรื่องคันนี้หน่อย
อ่าเครื่องเบนซินขอดูเครื่องเบนซินเดี๋ยวพาไปชมนะครับเครื่องเบนซินแป๊บหนึ่งดูให้ดูรถดำนาให้ก่อน
วันที่มาเดี๋ยวผมจะ train ที่แบบโปรเลยเออผมจะ train ให้พี่โปรโมโปรเลยเอออ่ะจัดไป
อีกสักตัวไหมพี่
เขียนบิน
ใช่รุ่นนี้เลยพี่
อ่ะ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับคุณลูกค้านะครับ
นี่นะครับ ดีเซลหมดร้าน
ใกล้สเลปหน่อยเถอะโหสเลปมาทั้งทีนี่คนนี้นี่เดินมาสองครั้งเจอกันสองครั้งกดไปครึ่งล้านแล้วนะจ๊ะ
เซเลบเซเลบ
<laughs> ถ้ารู้จักกันมากกว่านี้ตั้งแต่จะหลายล้านนะท่านเนี้ยนะฮะ
อ่าด้านหลังนะครับมิตซูสี่แถวราคาอยู่ สามหมื่นสามพัน บาทใช่ปะ
อ่ะครับ
ใช่แล้วก็ตัวนี้นะครับอยู่ สี่หมื่น ปลายๆ สี่หมื่นแปดพัน นะคะนี้ห้าแถว อีเซกินะครับ คุณภูรินครับ
สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณวิรัตด้วยนะครับแฟนตัวยงอ่ะ
อ่า ดูหยอดปุ๋ยไหมพี่เครื่องเขียว
อ่าหยอดปุ๋ยฮะไปฮะ
ใครอยากได้อะไรแจ้งเลยนะครับ เหลือไม่เยอะนะ เห็นเยอะๆอย่างนี้ก็เถอะ
บอกเลยไปปรับเครื่องใหม่
อาโมปูนก็ขายแล้ว
ไปปรับเครื่องให้แรงๆนะ
<laughs> ขอแรงๆ
อ่าอย่าเครื่องเครื่องร้อนช้าก็ช้านะบอกห้า
อ่า อ่ารถ สวัสดีครับคุณภูรินครับ สวัสดีครับ เค วี ซี หกสาม
อิเซกิขายแล้วนะ
ขายยังตัวนั้นอ่ะพี่
เบนซินเดินตาม
ตัวนั้น
เหลือคันเดียว
ขายยังอ่ะ
ไหน
เดี๋ยวนิวไปดูให้
อ่ะปนิวไปดูเลยครับ
เฮ้ย ไปไปดูนี่ก่อนไป เดี๋ยวนิวเปิดไอ้นี่เอา
อ่ะดูเลยครับดูเลยครับถามอะไร
อ่าหยอดปุ๋ยนะครับ
เม้นเข้ามาครับคุณลูกค้าคร
มีตัวสีเขียวนะครับ เห็นัไหม
บ
สีเขียวนะครับ สองร่อง ร่องหนึ่งเป็นใส่ดิน ร่องหนึ่งใส่เมล็ด
อ่าใส่เมล็ดอ่าอีกร่องหนึ่งดิน
ปรับเมล็ดได้นะครับ
คุณอะไรถามมา
คูณหลายคนเลยอ่ะ
คุณลูกค้าที่ถามเครื่องหยอดเมล็ดนะครับเอสแนะนำเลยตัวนี้มีสองช่องโรยนะโรยเมล็ดหนึ่งโรยดินสองฉะนั้นคุณลูกค้าสนใจนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย
อ่า
พิมพ์จองมาเลย
แล้วก็เครื่อง
อ่าพิมพ์จองมาเลยเครื่องโรยเมล็ดเนี่ย
เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เพียบพี่มาดูหน้าร้านง่ายกว่า เยอะมาก
ที่ป่ายางรถไม่มีครับ
อ่า เบนซินตัวนั้นยังอยู่นะครับ ตัว เค วี ซี หกสาม ยังอยู่ ราคาหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย
อ่า
บาทนะครับ
อา
ยังอ่ยู่
คุณโจ ของยังอยู่คุณโจพิมพ์จองมา
เครื่องฉีดยาฉีดยา
อ่ะ
ฉีดยาหมดแล้วแม่
คุณโจ น้องแจ้งไปแล้วนะนิวแจ้งไปแล้วของยังอยู่นะหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นิว
หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยคุณโจพิมพ์จองมาให้ชื่นใจเลยครับสวัสดีคุณสุทน นะครับคุณโจพิมพ์จองมาเลยเดี๋ยวเอสพร้อมใช้งานให้
อ่ะไปดูให้หน่อยไป ไปดูไปดูหน่อยไป
อ่ะไหนชี้เป้าสิ
นู่นนู่นตัวใหญ่นะ อิเซกิตัวใหญ่
อ๋อ เรียบร้อยนะครับ คุณโจ
อ่า ตัวนี้นะครับ
อ่ะ คุณโจจ๋า ตัวนี้เลยจ้ะคุณโจ ยังอยู่คุณโจพิมพ์จองมาเลย เครื่องพ่นปุ๋ยมี สี่พันห้าร้อย สี่พันสองร้อย สามพันเก้าร้อย ครับ
อ่า
เอฟ สามหนึ่งศูนย์ โอ้โห
หมดแล้วแม่
เอฟ สามหนึ่งศูนย์
หมดแล้ว
หมดครับ
หมดครับ
แล้วตู้นี้ของไม่เข้าด้วย เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะขอบอก
อ่ามีตัวนี้นะครับ แทนแทนกันได้ เป็นยันม่านะครับ วาย เค ห้าร้อย เครื่องประมาณนั่นแหละ สาม สามสี่แรงแล้ว เครื่องใหญ่
ใช่จ้ะ
อ่า ตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ถ้าสั่งแล้วจัดส่ง ส่งเราส่งไม่ได้นะครับ ส่งได้แค่หนองคาย ถอดหางได้ไหม
ถอดหางได้ครับ
ตัวนี้ถอดหางได้นะครับ
อ่าถอดหางได้ครับคุณโจคุณโจถอดหางได้คุณโจพิมพ์จองไปเลย พิมพ์จองให้ชื่นใจหน่อย
โรตารี่ปั่นเมตรหกสิบ ตอนนี้มีเมตรแปดสิบกับเมตรสามสิบนะครับ เมตรหกสิบไม่มี นี่เรือ
คุณสุรวัฒน์เครื่องเรือมาดูที่ร้านครับเครื่องเรือมีสองตัวเข้าใหม่
อ่า สองตัวนี้เข้าใหม่นะครับ ของโตฮัตสึกับยามาฮ่า
อ่า
หมื่นกว่าๆหมื่นหกประมาณนี้
คุณโจครับถอดหางได้ครับคุณโจ ถอดได้ถอดหางได้คุณโจพิมพ์จองมาเลยจ้า ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยแล้วเจอกันวันรับของนะครับรอดูคลิปพ่นยา
โรยเมล็ดเพาะกล้าคืออันเดียวกันเนาะ
คุณโจจอง
จองครับคุณโจรบกวนแคปรูป
คุณโจ นับหนึ่งถึงห้า
แล้วก็ทัก inbox ให้หน่อยนะครับ
ส่งรูปลงไปใน inbox นะหนึ่ง สองสามสี่ห้าคุณโจได้พร้อมใช้งานนะครับฟรีตรวจเช็คไปเลยในราคานี้นะครับคุณโจส่งไป inbox ไป
อ่าแมคโครเล็กรบกวนทัก inbox นะครับเดี๋ยวส่งรูปไปให้ชมเพราะมันมีหลายคันนะครับแมคโครเล็ก ชอบชอบขอบคุณมากครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณจักริดนะ
สนใจอะไรอยากได้อะไรสอบถามได้นะครับรีบเลยก่อนของจะหมดแล้ว
คุณลูกค้าทุกท่านครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับวันนี้ขอสนุกสนานกับการรับชมแล้วก็สนุกสนานกับการดูของแต่จะสนุกมากกว่านี้ถ้าคุณลูกค้าเม้นเข้ามาถามนะจ๊ะฉะนั้นถามไปด้วยตอบไปด้วยเม้นให้ด้วยแชร์ให้ด้วยไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะว่ามาว่าต่อ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับดีเซลเดินตามพรวนดินของเราประกาศนะตรงนี้เลยนะครับของหมด
หมด มีแต่เหลือตัวเดียวแหละแต่มันเป็นดันดินเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
สวัสดีครับคุณสุขสารอ่า
โรตารี่เมตรสามสิบราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับของยามาฮ่าเอ้ยยันมา
อ่ะแล้วก็พรวนดินสาดดินอิเซกิตอนนี้เหลือหนึ่งคันนะจ๊ะ เค ซี อะไรนะอิเซกิอ่า
หกสาม
ตามสบายเลยครับอ่ะเหลือหนึ่งคันนะใครอยากได้สาดดินพรวนดินแล้วก็หลังเต่าครับ
อ๋อ อ๋อ
ยังครับอีกหนึ่งชั่วโมง
อ่าไปไปไป
อ่ะนิวพาไปดูเลยครับอ่าพาไปเลยครับ
ไปด้วยกันเลยรีวิวด้วยกันเลย
ผมผมขอไม่เข้านะ
พวกนี้ก็เป็นสามสูบครับพี่ นี่พวกนี้ก็สามสูบ ตัวนี้ก็สามสูบ ตัวนี้ก็สามสูบ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณเมธขอบพระคุณมากเลย
ส่วนมากจะสามสูบเกือบหมดเลยพี่
นะครับ
ใช่ครับนี่ดูที่ตรงนี้
เครื่องฉีดยา โอ้เครื่องฉีดยามีเยอะนะเดี๋ยวผมพาคุณไปดู
อ่านี่ฉีดยา
รถพรวนดินสาดดินยังเหลือไหมครับเอาคุณ
เหลือหนึ่งคันครับ
คุณเก้คุณเก้เดี๋ยวดูคันนี้นะ
ได้ครับ นี่แล้วก็อันนี้ อ่าราคาจะมีบางตัวครับพี่ราคาจะเขียนเป็นราคาเงินเยนคูณประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ใช่ครับอย่างตัวนี้ อ่าสองหมื่นเยนก็อยู่ประมาณ หกพัน บาท ครับ
อ่ะ คุณเก้เหลือคันเดียวคุณเก้มาดูตัวนี้นะ เหลือคันเดียวแล้วครับคุณเก้ครับ คุณเก้ถามมาว่ารถพรวนดินสาดดินยังเหลือไหมครับคุณเก้ครับเอสอัปเดตสถานการณ์ให้เลยตอนนี้เหลือคันเดียวในร้านราคา หมื่นห้าพัน พร้อมใช้งานอ้าวคุณเก้สนใจพิมพ์จองให้หน่อยนะจ๊ะอ่ะดู
สวยด้วย
คุณเก้ตัวนี้เครื่องยนต์ประมาณสามแรงถึงสี่แรง หมื่นห้าพัน พรวนดินสาดดินได้คุณเก้พิมพ์จองมาเหลือคันสุดท้าย หมื่นห้าพัน พร้อมใช้คุณเก้
คุณสุวิทย์นะครับรบกวนทัก inbox มาเดี๋ยวผมส่งรูปโรตารี่ไปให้ชมนะครับ
อ่า
คุณใหม่ รถดำนานั่งขับไม่เอาหางตอนนี้หมดแล้วนะครับมีแต่มีแบบแบบมีหาง
คุณเก้ตอบให้หน่อยครับเหลือคันเดียวครับคันนี้คุณเก้
ร้านอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับ บางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ มาไม่ถูกทาง inbox มาเลย เดี๋ยวส่งแบบไปให้นะครับ
อ่าราคาเครื่องจักรไม้เหรอครับเดี๋ยวผมดูให้นะพันของเพิ่งลงนะครับเรายังไม่ได้ละอัปเดตเลย
รถบ้านราคา สามแสนสามหมื่น บาท คือทำให้หมดนะครับ
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรนะ ปรับปรุง ปรับสภาพให้สามแสนสามหมื่นบาท
อ่าคุณเต้ยฮอนด้าสูบน้ำมีไหมมีครับมาดูที่ร้านเลย อ่า
ของเยอะมากนะครับ
คุณเก้คุณเก้ครับผมขอเรียกคุณเก้ว่าคุณเก้นะ
ผมก็ยังมองไม่หมดเลย ปกติผมจะจำได้นะ
คุณเก้ครับ
รอบนี้มาผมมึนๆเลย
ตอนนี้พรวนดินสาดดินเหลือคันเดียวครับ
ขอดูใบพวนใบพวน
คุณเก้
ใบพวนเต็มๆเลยคันนี้
อ่ะใบพวนครับอันนี้ใบพวนถ้าอยากสาดดินใส่ใบยกล่องเข้าไปคุณเก้เหลือคันเดียวแล้วไม่มีตัวตัดสินแล้ว ไม่มีช้อยให้เลือก พรวนดินสาดดินเหลือคันเดียวเลย
แต่ใบก็ยังเต็มอยู่เลยนะ
ใบสวยครับใบผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องประมาณสี่แรงสามแรงอ่ะ
ใบยังเต็มอยู่นะครับ สามถึงสี่แรงนะครับ ประมาณนี้ตอน
อ่ะประมาณนี้ ถ้าดูจากโค้ดสามแรง
ใช่ แต่น่าจะสี่แรงแหละ
อ่ะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน พร้อมใช้งานคันสุดท้ายตัดสินใจไปเลยอย่าช่างกิโลนานครับเดี๋ยวกิโลพัง
ตัดพื้นที่ไม่เรียบ ถ้าตัดหญ้าพื้นที่ไม่เรียบ
ก็ไม่เป็นไรฮะตัดหญ้าพื้นที่ไม่เรียบเหรอ
ไม่มีไหม
สิบเอ็ดแรงราคาเท่าไหร่คะ รถรถไถเดินตามสิบเอ็ดแรงไม่มีครับ
ไม่มีครับ ตอนนี้มีถ้าดีเซลหมดเลย
ดีเซลหมดร้านครับตอนนี้
อ่าเกลี้ยงเลย
อัปเดตเลยคุณเก้ครับ
มีแต่นั่งขับนะครับ
เหลือตัวเดียวครับผมให้คุณเก้ตัดสินใจได้ตัวเดียวเท่านั้น
ตัวเดียวจริงๆพี่
หนึ่งหมื่นห้าพันครับพร้อมใช้คุณเก้หมดแล้ว
ที่เห็นเยอะๆนี่คือมันขายหมดแล้วนะพี่ เออ ที่เห็นเยอะๆนี่ขายหมดแล้วครับ ห้อยป้ายขายหมดแล้ว
คุณเก้ คุณเก้ครับเอสบอกงี้ครับพิมพ์จองมาให้เอสชื่นใจเลยครับเดี๋ยวเอสพร้อมใช้งานให้ เค ซี สามร้อยตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน พร้อมใช้งาน
อ่าแล้วก็แจ้งนะครับ ใครซื้อสินค้าวันนี้คิวตรวจเช็คจะอยู่วันที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เดือนหน้าเลยนะครับ ประมาณเดือนนิดๆแจ้งไว้ก่อนเลย
เดือนเลยอ่ะรอเป็นเดือน คุณเก้คุณเก้ครับผมให้เวลาคุณเก้ตัดสินใจนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
จอง
อ่ะ
<laughs> รบกวนแคปรูปนะครับ
อ่ะ คุณ คุณเก้ครับผมนับหนึ่งถึงห้านะครับแคปรูปส่งลงไปใน inbox นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน พร้อมใช้งาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แคปรูปส่งลงไปใน inbox พร้อมใช้งานในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า
บาทขอบพระคุณคุณเก้มากครับ
ขอบพระคุณครับ